โอเค สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า มากินผัดเผ็ดปลาดุกกันจ้ะ มามามาโอ้ปลาดุก อวดอวดโอ้หอมกรุ่นหอมกรุ่นเป่ากันห่อนค่ะ
เป็นไงบ้าง
อืม อร่อย อร่อย เผ็ด
เผ็ด
เครื่องด้วยยิ่งเผ็ดใหญ่เลยนะเนี่ยนะคะ
ผัดพริกแกงนะคะ
อืม
ผัดพริกแกงให้หอมๆจ้า
อืม
แกงโขลกเองกับมือแม่ขวัญ
อุ้ย น้ำปลาหยด
แล้วก็ใส่โหระพาจ้า
อืม
โหระพาเยอะมาก จ้ะ
อยากกินทาโก้วันนั้นกินทาโก้อร่อยอยู่เนาะ
อืม
ทาโก้ไม่พอเลย
เอออยากกินก็ทำจ้า
ใส่น้ำปลาได้ป่ะ
อืมอร่อยจ้าเผ็ดร้อนดี
เห็นร้อน
แก้หวัดเลยค่ะ
ใครเป็นหวัด
อืม
ขี้มูก
อืม
ไหลหมด
ผู้ใดเป็นหวัดในช่วงเลยค่ะ
มันไหลออกมาหมด
เครื่องแกงสมุนไพรเน้นๆ
เนื้อเปล่าโอเคไหม
อืม
แน่นอยู่เนาะ
อืม นั่นอยู่สุกบ้าง
สุกไหมอืม
อร่อย
อร่อยมากอ่ะใครตำพริกแกงวะ
อืม
วันหลังต้องตำอีกนะเนี่ย
อืม ใช่ไหม อยู่ที่คนตำพริกแกงเลย
อืม
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์มาจ้ะ
อืม ใส่มะเขือด้วยอร่อยเนาะ
เออใช่
หนูดูอยู่มันไม่มีไง
อืม
ที่หนูไปพม่า
อืม
ว่าจะดูมะเขือมาด้วยแพ็คเนาะ
อืม ไม่ได้กาหิมะตกอีกค่ะ ตกอีก แต่ว่าบ่หนาวหลาย
ลบเท่าไหร่
ลบสี่ลบห้าตั้งแต่เมื่อเช้านะ ตอนนี้ลบประมาณลบสาม
แต่เมื่อวานนี้ก็โอเคแล้วเดินไปบ้านพี่น้อยลบสอง
อืม อากาศดีจน
เดินกำลังดีอะ
นะจ๊ะ
หมูกรอบก็หลับ
ตอนเดินใช่ไหม
อืม
อืม จุ่มเด็กหน่อยฝรั่งมาอากาศเย็นๆจ้ะเราจะพา
แต่ว่า เข็นว่างเหนื่อยมากเลยอะ
เออหิมะเยอะ
นึกคำที่ป้าพูดหน่อยที่ว่าขับรถกระซายอะ
อืม
นึกในใจป้าก็เหยียบคันเร่งแต่เนี่ยเข็นตูดโด่งเลยอะ
<laughs> มันคือเฮาปั่นจักรยานทึ่งทึ่งไอ้ดินทรายนะคะหิมะหลายๆแหม มันคือตุยดุยตุยดุยไปนะ บรรยายบ่ถูก
เข็นเหนื่อยเลยอะ
<laughs> อืม เมื่อยเลยแม่ลูกอ่อน หยดติดทราย คนติดทราย คล้ายๆกัน อร่อยค่ะ เผ็ดร้อนดี
อร่อยเนาะ
อืม แซ่บแซ่บ
ชอบมาก เป็นไงอาจจะกลับบ้านอดกินของอร่อยแล้วนะเนี่ย
<laughs> อร่อยก็มีอยู่บ้านปลากระป๋อง
บอบอแซ่บกินเบื่อแล้วแต่นานแล้วเนี่ยไม่ได้กินปลากระป๋อง
อืม ปลากระป๋องเซตนี้รู้สึกจะยี่สิบมั้งเจ๊อยู่ไหนวะ
ที่ไหนอะ
ไม่แน่ใจตรงไหนโปรโมชั่นไม่รู้ ตรงไหนโปรโมชั่นป้ามันซื้อตรงนั้นแหละ
ต้องเตรียมซื้อไว้เดี๋ยวตอนนั้นกับยายส่ง
เออ
ตุนของถูกไว้อะ
อืม เพราะว่าถ้ามันยี่สิบยี่สิบก็ฝ้าวซื้อไว้ค่ะ
อืม
ปกติมันประมาณอยู่ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด
ใช่
อืม
หมูหวานจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่มั้ง ไงน้ำปลาเอาแต่กับเนื้อปลา เมื่อวานกินปลาดุกใช่ไหม เมื่อวานกินยากๆแต่ว่าปลาดุกกิน
อืม ตอนนั้นปลาผัดไงแต่มันไม่เผ็ดขนาดนี้
อืม อืม
วันนี้วันที่เก้า
วันนี้
วันที่สิบนกเข้าวัด
อืม ไม่ได้ยกเลิกใช่ไหม
อืม
อืม ตำเองเผ็ดร้อนดีจ้ะพริกแกงนะแซ่บ
ตำกับปั่นนะมันจะอร่อยคนละแบบ
อืม โขลกเองมันสิ น้ำมันมันออก
อืมน้ำ
ถ้าปั่นมันบ่อัน
ถ้าปั่นมันก็เหมือนแบบว่า
บ่หอมมันเหรออืม
ตะเออปั่นให้มันแค่
ละเอียด
ละเอียดเข้ากันแค่นั้น
อืม
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนาะ
อืม ย่าย่าใช่ไหมแล้วยาย
ไม่ชอบเลย ยาก
ย่าเออย่า
ยากคนอยุธยา
อืม
อืม โคกหินแบบนี้เลย
อืม
อยู่ปสามปสี่ เวลาแกจะทำอะไรอ่ะ
อืม
ย่าไม่เคยที่ ไม่เคยซื้อพริกแกงนะคะที่บ้าน
อืม
ทำเองแต่ว่าย่าก็จะใช้ลูกใช้หลานนี่แหละ
โขกใช่ไหม
โคกหนูก็โคกไปร้องไห้ไป
<laughs> โคกหนัก
ป้ามันเป็นอะไรที่แบบว่า
งานหนัก
เสียใจมากเลยนะ
อืมฮึ
คนอื่นเขาไปเล่นกันอะ
อืม
แต่หนูเวลา เลิกเรียนสามโมงสี่โมงย่าทำกับข้าวอย่างเงี้ยแกจะเรียกเข้าครัวด้วยตลอด
อืม อืม เออไม่น่าจะทำกับข้าวเก่ง
อืม แล้วแกก็จะบอกว่าเวลามึงโตไปมึงมีผัว
อืมมันก็จะได้ใช้ใช่ไหม
เขาจะได้รัก
อืม
แม่ย่าจะได้รัก
<laughs>
มีผัวอะไรอย่างเงี้ยทำกับคงกับข้าวเป็น
อืมเสน่ห์ปลายจวักนะ
โอ้ยร้องไห้บ่นไม่ได้นะ
อืม
ย่า มือสิบนิ้วย่าจะใส่แหวนอยู่ประมาณแปดวง
อ่าฮะ
แล้วไม่พอใจเลยแกทุบหัวเลยนะ
<laughs> แหวนแปดวงใช่ไหม <laughs> ลงบนหัวเลย
อันนี้เรื่องจริงนะปวดกระบาลมากอ่ะ
อืม
พ่อก็จะอยู่กรุงเทพ
อืม เออ
ทำงานส่งตังอย่างเดียว
ก็เลยได้ดีไปอืม นี่แหละ ได้เข้าครัวกับย่าก็เลยทำกับข้าวอร่อย
ย่าอืม
อืม
แต่ตอนนั้นเราไม่ชอบแกเลยนะ
เออ
โกรธแกมากอ่ะ
เออเล่นก็ไม่ได้เล่นเลิกเรียนมา
แล้วอ่ะบ้านอ่ะ นี่แม่บ้านหลังใหญ่ที่สุดในซอยนะแล้วบ้านย่ามีทีวีสี
อ่า อ่า บาทหลังแรก
หลังแรกด้วยย่าตบดอกปล่อยเงินกู้
อ่า อือหือ นี่เลยชีวิตดีนี่หว่าตั้งแต่เด็ก
ไม่ไม่ เอออาจจะดีเรื่องนั้นกินอยู่สบาย แต่นะแต่ว่าเราเป็นเด็กเราไม่ได้คิดไงป้าเรา
เออ
อยากเล่น
เราอยากเล่นอย่างเดียวฮะ
อยากเล่นกับเพื่อนอยากอะไรกับเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เข้าใจเลยนะว่าบ้านอะ
อืม
บ้านถูทุกวัน ให้ถูทำไมทุกวัน
เออ
บ้านหลังใหญ่มากเลยนะ
อืม
ให้ถูทุกวัน
อืม
แล้วก็ตอนเช้าไปโรงเรียนก็ถูเย็นกลับมาก็ถู
อ้าว เอาวันละสองรอบตัวน่ะ
ย่าเป็นโรคจิตนิดๆแล้วเออเราเป็นเด็กเนาะก็ถูแผ่นข้ามแผ่นเนาะ ใช่ไหม
เออ
แล้วทีนี้แกเห็นอ่ะแกก็เขกหัว
เขกหัวด้วยแหวนแปดวง
เขกหัวด้วยแผ่น ไปโรงเรียนร้องไห้ก็มี
เออ
แล้วก็ ล้างจาน
อืม
ล้างใบหนึ่งแล้วก็เอาไปซ่อนไว้กองหนึ่งไว้นะ
อือหือ
จริงอันนี้เรื่องจริง
อืม
เอาจานไปซ่อน เพราะว่าเราจะได้รีบไปเล่นกับเพื่อน
อืม
เพื่อนรอเล่น
อืม
พอย่าเห็นก็ตีเหมือนเดิม
อืม
ประจำ ย่าจะเป็น
อืมเผด็จการ
ใช่อันนี้เรื่องจริงน้องชายน่ะนกอยู่ด้วยไม่ได้นะ
ย่า
นก สิบโลนะห่างจากบ้านยายอ่ะ
อืมอืม
นกเดินไปเลยนะ น้องหนูอ่ะ
อืม เดินหนีย่าไปเหรอ
เดินไปบ้านยายอ่ะ
อืม
จน น้องจะต้องย้ายโรงเรียนอ่ะ
อืม
นกอยู่ไม่ได้
อืม
อืม
ย่าเนี้ยบเกินไป
เงียบมาก
อืม
ไอ้นกนี่โดน ยาใส่บาตรทุกเช้า
อืม
ขันอะไรนะขันสแตนเลสเหรอ
อืม
โดนขันเคกหัว ขันเบี้ยว
ขันเงิน
ใช่ต้องถามมันอะไอ้นกมันเล่าขำกันเนี่ย
อืม อืมอืม
คือจำกันได้หมดอ่ะ
อืม สุก
แล้วย่าก็จะมีอันนี้นะ มีวิชา ใครโดนหมากัดก็จะมาที่บ้านนะ
อืม
ขามานี่แบกกันขึ้นบ้านเลยนะ ขากลับเขาเดินกลับบ้านได้เลยนะ
อืมวิชาเป่า
วิชาเป่า หนูก็ไม่รู้หรอกนั่งมองเห็นแต่เอาสากแล้วก็เกลือ
น่า
แล้วแกก็จะเป่าคาถาแก
อืมอืมอืม
อันนี้เรื่องจริงนะ คนมานี่นั่งสามล้อมาเลยนะ
รู้รู้
เมื่อก่อนจะเป็นสามล้อใช่ไหม
อืม อืม
สามล้อแบกอุ้มขึ้นบ้านเลยนะ พอ
อืม
ย่าทำอะไรเสร็จแล้วนางเดินเลย
อืม เออ เฉพาะหมากัดเหรออย่างอื่นด้วย
หมากัดอย่างเดียว
อืม
ชื่อเสียง ดังแล้วก็ตาปู่ย่าเออปู่
ปู่ด้วยฮะ
ปู่ก็เป็นนะผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แล้วปู่ก็ บอกว่าเบื่อย่า แกซื้อสามล้อไปขับอะ ขับสามล้ออะ
อ๋อเบื่อเบื่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นด้วย เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
อืมเอาสามล้อไปขับแล้ว
แล้วก็มีเมียน้อย
อืม
ย่าก็เสียใจร้องไห้ก็กินเหล้าดองยาเสือสิบเอ็ดตัว
น่ะอ่ะ อืม
หนูเดินซื้อเหล้าขาวนะเหล้าขาวสี่สิบตั้งแต่ขวดละสี่สิบบาท
อืมอืม
ตอนนี้ขวดละสองร้อยกว่าแล้วนะ
สองร้อยแล้วเหรอ
โย
เฮ้ยเหล้าขาวขึ้นสองร้อยเลยเหรอ
ถามเขาดูดิเมืองไทยอ่ะ
อืม
สี่สิบดีกรีอ่ะ
เออ
หนูเดินซื้อให้ย่าขวดละสี่สิบบาทอ่ะ
เออเออ
ย่ากินเหล้าเมาแบบ ติดเหล้าอ่ะเสียใจหนักอ่ะ
เออเออ ปู่ก็เนาะ
ปู่ก็ ออกจากผู้ใหญ่บ้านก็คือแบบว่าผิดกฎหมายใช่ไหมมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่ถึงกับผิดกฎหมายหรอก
ย่าเขาแบบว่าไอเนี้ยคือแบบมึงออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ทุกคนเขาก็ไม่นับหน้าถือตาแล้วไง
เออทำผิดจริยธรรม
แกก็ต้องออกจากผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แล้วย่าก็ โยนเสื้อผ้าทิ้งเสื้อผ้า
อืม
ลงมาจากชั้นสองปู่ก็ได้สามล้อคันนึง
อืม
เงียบหายไปเลย
อืม หน่อยกี่ขวบ
หนูน่าจะอยู่อ่ะหนูอยู่กับย่าถึงอายุสิบสองปีอะปหกนะ
อือหือ
แล้วพอจากนั้นน่ะเกเรหนักไงแล้วย่ากินเหล้าเยอะย่าแบบประสาทหลอนไปแล้วตั้งแต่หนูปสามปสี่แล้วไง
เลี้ยงเออเลี้ยงไม่ไหวอ่ะ อืม
ปห้าปหกใช่ไหมล่ะ
อืม
พ่อก็เอาขึ้นมากรุงเทพเพราะว่าย่าแบบ
อืมดูไม่ไหวแล้ว
ประสาทหลอนแล้วคือติดยามากเขาก็เลย
เห็นเราอืม
พี่สาวพ่อก็เลยต้องเอาย่าขึ้นมาที่อยุธยา
อืม
กลับมาอยู่กับพี่กับน้อง
อืม
แล้วพอมาอยู่อยุธยาได้ประมาณ
อืม ตอนอยู่กับย่าก็อยู่อยุธยาไม่ใช่เหรอ
อยู่เพชรบูรณ์
อ๋ออยู่เพชรบูรณ์
เพราะว่าย่าได้ ผัวใหม่
อืม
พ่อก็ไปเจอกับแม่หนูที่เพชรบูรณ์ไง
อืมอืมอืม
เพราะพ่อหนูน่ะเป็นลูกคนสุดท้องของอ่าสามีที่อยุธยาไง
อืม อ่าอ่า
เออแล้วทีนี้พี่สาวย่าได้ผัวที่เพชรบูรณ์
อ๋อ
เออเขาก็เลยย้ายมาอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วย่าก็ เขาบอกว่าปู่หนูอ่ะแท้ๆรถชนตายไง
อืม
เออแล้วแกก็เลยย้ายฐานมาพ่อหนูก็มามาเรียนหนังสือที่นี่
อืม
แล้วย่าก็มาได้สามีใหม่แล้วก็มีลูกเพิ่มมาสองคน
อะไร อืม อืม เออ โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะ ฟังประวัติแม่หน่อยกัน <laughs> ฟังประวัติแม่หน่อยกันทำไมทำกับข้าวเก่ง
ประวัติแน่
โอเคค่ะสบายดีชมพูสุคนจ้า สวัสดีค่ะ